พระเจ้าทำให้เราเข้มแข็งขึ้นฮีบรูบทที่13ข้อ21บอกว่าทรงให้พวกท่านเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่างเพื่อที่จะทำตามพระทัยของพระองค์โดยทรงทำงานในเราให้เกิดผลที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ทางของพระเยซูคริสต์ขอพระสิริจงมีแต่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจเอเมนพี่น้องพระเจ้าให้ความฝันหรือนิมิตเข้ามาในชีวิตของเราในใจของเราว่าเราควรจะทำอะไรให้จุดประสงค์สำหรับชีวิตของเราให้ทำให้สำเร็จแต่หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อใจหมดกำลังใจเพราะการที่พระเจ้าเตรียมชีวิตเราให้ไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นมันเป็นขบวนการมันเป็น process มันอาจจะใช้เวลามากกว่าที่เราเคยคิดไว้เราพบปัญหารู้สึกว่าคนมาทำร้ายเรามีปัญหาต่างๆเราจะต้องรักษาท่าทีที่ถูกต้องและไม่ท้อใจไม่ผิดหวังการช้าไปนั้นไม่ได้ทำให้เราหยุดนะครับเราต้องมุ่งไปเรื่อยๆเพราะเป็นการสร้างชีวิตของเราขึ้นมาปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมันจะพัฒนาบุคลิกภาพของเราทำให้เราเป็นคนที่ใช้การได้ในสายพระเนตรของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงเตรียมชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตของเราพระองค์ทรงรู้ว่าทำยังไงที่จะให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางในที่สุดพระองค์นั้นเข้าใจทางของพระองค์ดีเราอาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำไมเราถึงผ่านสถานการณ์ที่มันหงอยเหงาและมีความไม่สบายใจหรือว่ามันไม่ก้าวไปสักทีสถานการณ์เหล่านั้นทำไมเราถึงไม่ไปถึงเส้นชัยรวดเร็วอย่างที่เราคิดพระเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นขบวนการที่จะเตรียมชีวิตของเราในอนาคตให้เกิดผลถ้าเราไม่ผ่านความล้มเหลวความผิดหวังเหล่านั้นเราก็จะไม่สามารถไปถึงจุดที่เข้มแข็งพอที่จะทำงานของพระเจ้าให้สำเร็จเราจะต้องผ่านการทดสอบต่างๆและทำในสิ่งที่ถูกต้องไปเรื่อยๆรับใช้ไปเรื่อยๆรักพระเจ้าไปเรื่อยๆและเวลาของพระเจ้าจะมาถึงและสัญญาของพระเจ้าที่มีแก่เรานั้นจะเกิดขึ้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ความฝันที่พระองค์ให้แก่เราในหัวใจของเรานั้นมันจะเกิดขึ้นนิมิตหมายที่พระองค์เรียกให้เราทำนั้นมันจะเกิดขึ้นพระองค์กำลังเตรียมชีวิตของพวกเราฝึกฝนชีวิตของเราพระองค์ให้ฤทธิ์เดชกับชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถทำสิ่งที่พระองค์สัญญาแก่หัวใจของเรานั้นสำเร็จเราเชื่อว่าขบวนการเตรียมชีวิตของเรานั้นมันจะค่อยๆเกิดขึ้นไปและเราจะทำไปเรื่อยๆเราจะไม่ยอมท้อถอยและเลิกลาเราเชื่อว่าพระองค์ต้องการให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางในนามพระเยซูคริสต์เอเมน